สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงวันอังคารที่ สิบแปด เมษายน คศสองพันยี่สิบสาม นะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยมันสนั่นเมืองประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู นะครับในช่วงแรกส่วนช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น เป็นต้นไปนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆนะครับขอแนะนำเลยนะครับที่พักยกหนึ่งหกแปดนะครับมวยพักยกระบบออโต้เปิดราคาเดียวกับสนามมวยกับเวทีมวยนะครับมีครบหมดทุกเกมกีฬามวยเดี่ยวมวยสเต็ปนะครับมวยพักยกเราคืนยอดค่าคอมให้ทุกยอดเล่นนะครับการเงินมั่นคงฝากถอนไวครับผมการันตีนะครับดีกว่าหน้าตู้แน่นอนนะครับพิเศษสุดสมัครวันนี้เข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีนะครับพร้อมรับเสื้อสุดเท่ไปเลยฟรีๆอีกหนึ่งตัวนะครับแถมร่วมร่วมกิจกรรมทายผลสเต็ปลุ้นรับเงินอีก หนึ่งหมื่น บาททุกสัปดาห์นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกดสมัครทักถามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูมวยคู่ที่หนึ่งในรายการ ศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านนิวเคลียร์ต้องคูบอลหรือลูกบ้านใหม่หรือโลมาลูกบ้านใหม่นะครับนักชกจาก เมืองโคราชนะครับ วันนี้เจอทางด้านสายลมบอยสงขลาหรือสายฝนกอพัชรินนะครับชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านนิวเคลียร์ต้องคูบอลนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสองจุดห้า ลดไปจุดห้านะครับส่วนทางด้านสายลมบอยสงขลาชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเก้า ขาดไปจุดหนึ่งครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสายลมบอยสงขลานะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมนะครับเปิดเกมเตะต่อยแรงล็อกตีเหนียวแน่นมีเข่ายัดไส้ครับไปปลายนี้ยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านสายลมบอยสงขลานะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้านนิวเคลียร์ต้องคูบอลนะครับก็เป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นเข่าเจอเข่าครับเข่าในอาชีพเจอกันวันนี้ล็อกตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงมีเข่ายัดไส้ขวางหน้าแทงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านนิวเคลียร์ต้องคูบอลนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านนิวเคลียร์ต้องคูบอลก็ถือว่า ไม่ธรรมดานะครับฟอร์มสดเหลือเกินครับ สามสี่ ฟอร์มหลังนี่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับชนะคะแนนทางด้านเพชรพานทองนุ้ยสี่มุมเมือง เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โคราชนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดไปชนะน็อกทางด้านยอดแสนชัยสิทธิ์เสียการในยกที่สี่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านนิวเคลียร์ต้องคูบอลนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านสายลมบอยสงขลานะครับก็แพ้คะแนนทางด้านก้องธรณีพักยกรังสิตนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดก็ไปชนะคะแนนทางด้านยอดสยาม แบงค์ยูโรเมื่อที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านสายลมบอยสงขลานะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านนิวเคลียร์ต้องคูบอลนะครับ หน้าเสือดีบำรุงดีมีตัวเงินมาสู้นะครับเข่าเจอเข่าวันนี้แต่ถ้าว่าความแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงอยู่ที่นิวเคลียร์นะครับคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านนิวเคลียร์ต้องคูบอลครับให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านชายโทนวออุรชาหรือพัฒนชัยวออุรชาหรือ เอ็น ที เอ็ม Academy นะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรแสนเก่งบอยสงขลาหรือกออดิศักดิ์นะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อย ยี่สิบสองปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านชายโทนวออุรชาชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสามนะครับลดไป หนึ่งจุดสาม ส่วนทางด้านเพชรแสนเก่งบอยสงขลานะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ขาดไปจุดหนึ่งนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับเพชรแสนเก่งบอยสงขลาหรือกอดิศักดิ์นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดพังงาซ้อมที่ค่ายกอดิศักดิ์นะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าดีเปิดเกมขวาคอล็อกตีเข่าในเหนียวแน่นโยนแทงและก็มีขวางหน้าไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรแสนเก่งบอยสงขลานะครับส่วนสไตล์การชกของด้านชายโทนวออุรชานะครับก็เป็นมวยซ้ายสูงยาวฝีมือครบเครื่องนะครับนอกได้ในมีเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มตีเข่าในเหนียวแน่นครับมีศอกอันตรายครับต้นๆนี้ไปก่อนแน่นอนครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านชายโทนวออุรชานะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านชายโทนวออุรชานะครับก็พลิกชนะคะแนนทางด้านเสือพยัคฆ์สิทธิ์ป๋าเดิมเมื่อที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับและก็ไฟล่าสุดในแพ้คะแนนทางด้านเพชรแสนเก่งบอยสงขลาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านชายโทนวออุรชานะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านเพชรแสนเก่งบอยสงขลากันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนทางด้านชายโทนวออุรชาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้าน เพชรแสนเก่งบอยสงขลานะครับสำหรับมวยคู่ที่สองนะครับผมชอบไปที่ทางด้านเพชรแสนเก่งบอยสงขลาน่าจะย้ำแค้นย้ำชัยไปอีกหนึ่งคำลบนะครับสูงยาวเข่าดีวันนี้ขวางหน้าโยนแทงน่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่สองในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรแสนเก่งบอยสงขลา มาถึงคู่ที่สามในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน เหนือพยัคฆ์วอสังประภัยหรือไฟเตอร์มวยไทยหรือหนึ่งปัตภีแดงพนมดงรักนะครับนักชกจากเมืองสุรินทร์ซ้อมที่ค่ายเพชรยินดีนะครับวันนี้เจอทางด้านโกไลแอดกอลุ่งธนเกียรติหรือวัชรพลมีนโยธินหรือฮาร์ดวอจักรวุฒิหรือตองเค สมณเดชนะครับนักชกจากจังหวัดสุโขทัยครับวันนี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบจุดหก ขาดไปจุดสี่ส่วนทางด้านโกไลแอดกอลุ่งธนเกียรตินะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ลดไปหนึ่งปอนด์นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านโกไลแอดกอลุ่งธนเกียรตินะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะขาเจาะยางอาวุธหนักอาวุธแรงครับหนักทุกลูกทุกดอกลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของด้านโกไลแอดกอลุ่งธนเกียรตินะครับส่วนสไตล์การชกของด้านเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยนะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครับครบเครื่องดักสาดแข้งแทงเข่าขวางหน้าดันแทงหลักเหลี่ยมดีฉลาดครับถือว่าเป็นมวยความเป็นมวยดีกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเหนือพยัคฆ์ก็แพ้นอกให้กับทางด้านมังกรเหล็กเปิ้ลนคร ศรีนะครับในยกที่สามเมื่อที่ยี่สิบ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดก็ไปชนะคะแนนทางด้านเพชรพนมสอสละชีพเมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จังหวัดอุทัยธานีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านโกไลแอดนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านมังกรเหล็กเปิ้ลนครเมื่อวันสิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดก็ไปแพ้น็อกทางด้านกัปตันทีมออโต้อาวันในยกที่สามเมื่อวันที่ยี่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จิตเมืองนนท์ครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านโกไลแอดกอลุ่งธนเกียรตินะครับสำหรับมวยคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้าน เหนือพยัคฆ์วอสังประภัยนะครับหรือไฟเตอร์มวยไทยครับผมมองว่าความเป็นมวยดีกว่าหลักเหลี่ยมดีกว่าน่าจะเฉือนเอาชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่สามในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยนะครับให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สี่กันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรสุพรรณปอประจันศรีหรือปอดาวรุ่งเรืองหรือทรงพล เค เอ็น ซี นะครับเสือยิ้มยากจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับวันนี้เจอกับทางด้านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยหรือแหวนเพชรเล็กสิทธิ์ปิ่นสินสินสยามนะครับหรือพีระพล เอฟ เอ Group นะครับนักชกจากจังหวัดสกลนครนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้าน เพชรสุพรรณปอประจันศรีชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเจ็ด ขาดไปจุดสามนะครับส่วนทางด้านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเก้า ขาดไปจุดหนึ่งนะครับ ส่วนสไตล์การชกของทางด้านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมขวางหน้าดันแทงฟันศอกและก็หมัดแรง เหลี่ยมตัวดีบู๊ดุดันครับไปไปครับดีกว่าครับหนุ่มสดกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับส่วนสไตล์การชกของน่านเพชรสุพรรณปอประจันศรีนะครับเป็นมวยรุ่นฝีรุ่นพี่นะครับฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายหนักแรงหมัดศอกแรงเหลี่ยมเชิงดีต้นต้นนี้ ดีครับแต่ปลายปลายนี้มีแผ่วครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน เพชรสุพรรณปอประจันศรีนะครับสำหรับฟอร์มหลังของน่านเพชรสุพรรณปอประจันศรีนี่ สี่ฟอร์มหลังห้าฟอร์มหลังหกฟอร์มหลังนี่ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับ สองฟอร์มหลังก็แพ้คะแนนทางด้านมังกรเหล็กเปิ้ลนครเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์เมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่กระบี่ครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน เพชรสุพรรณปอประจันศรีนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านแอดเทวดาตอสุรัตน์เมื่อวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตและก็ไฟต์ล่าสุดไปชนะน็อกทางด้านเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ในยกที่สองเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมยังชอบไปที่ทางด้านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าดีวันนี้ได้ลอยกว่าอาวุธหลากหลายกว่าเข่าในดีกว่าน่าจะเอาชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่สี่ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆสวัสดีครับ